สวัสดีค่ะ How do you describe the grass? G R A S S grass แปลว่าหญ้า How do you เป็นคำถามนะคะ How แปลว่าอย่างไร Do you ถ้าเป็นถามเขาผู้ชาย Does he ถ้าเป็นถามหล่อนผู้หญิง Does she ถ้าเป็นถามพวกเขา How do they นะคะ How do you ถ้าถามคุณ How do you describe the grass? คุณจะอธิบายลักษณะนะคะของอะไรของหญ้าได้อย่างไรคำว่าการอธิบายนะคะจะเป็นภาพก็ได้นะคะหรือคำพูดก็ได้นะหรือการเขียนก็ได้นะคะคำว่าพรรณนาหรือ describe อธิบายก็คือระบุให้ทราบว่าหญ้ามีลักษณะอย่างไร อธิบายคร่าวๆได้อย่างไรคะ Grasses grass นะคะ the grass grasses หญ้าเนี่ยนะคะ are a family of plants with leaves a family of plants with leaves เป็นพืชตระกูลหนึ่งที่มีใบนะคะ that เป็นคำเชื่อม usually ปกติแล้ว look like usually look like blades มีลักษณะคล้ายๆอะไรคะ ก็คือมีความคมนะคะ เหมือนใบมีดคมมีดนะคะ blade ใบพัด ใบหญ้าเนี่ยนะคะ มีลักษณะคล้ายๆแบบนั้น look like นะคะ most ส่วนใหญ่แล้ว most of them also have hollow stems hollow stems ลำต้นกลวงนะคะ hollow แปลว่ากลวง stems ก็คือลำต้น hollow stems ลำต้นกลวง Most of them also have hollow stems and และ many branching roots และทำไมคะ many branching roots มีรากแขนง เรียกว่าแขนงนะคะ branching roots แปลว่าราก มีรากแขนงเยอะไหมคะ เยอะ many แปลว่ามากมาย many branching roots รากแขนงมากมายนะคะ มีรากแขนงมากมาย The green grass found in yards. หญ้านี่เราก็พบได้ที่ใดบ้างคะ ก็พบได้โดยทั่วๆไปนะคะ เช่นสนามหญ้าบ้างนะคะ หรือที่แปลงเกษตร หรือทุกที่ที่มีดินนะคะ The grasses growing on open land. ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเราปลูกนะที่ไหนคะ on open land ที่โล่งจะเขียวขจี The grasses growing ก็คือจะงดงามนะคะ on open land ที่โล่งนะหญ้านี้คือมักจะอยู่ที่โล่งก็จะทำให้ดูงดงามในการปลูกนะคะ ปกติหญ้าก็ขึ้นเองนะ เพราะว่าตรงไหนมีดินก็มีหญ้า แต่เราสามารถที่จะปลูกได้ด้วยนะคะ And bamboos all belong to the grass family. ตรงนี้มีอะไรนะคะ Grains เมล็ดข้าว และ bamboos ไม้ไผ่ พืชที่เป็นพืชประเภทไผ่ชนิดต่างๆนะคะอ๋อทั้งหมดตรงนี้คือทั้งเมล็ดข้าวและพืชไผ่ all belong ก็เป็นอะไรคะ เป็นตระกูลหญ้าก็คือวงหญ้าเหมือนกัน all belong to the grass family อยู่ตระกูลหญ้าหรือวงหญ้านะคะ เพราะฉะนั้นคำอธิบายที่คำถามถามว่า How do you describe the grass? เราก็อธิบายได้ดังนี้นะคะ Alright แล้วเดี๋ยวเราค่อยพบกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตอธิบายเรื่องนี้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ